FC มีแน่เลยพี่
เหมือนตัว M4 ป่ะ
ไม่ใช่ไอตัวใส่ชุดพราง
เห็นตัวเดียวนะพี่ที่มากับเรา
ตรงกลางอ่ะ
ชุดพรางอ่ะชุดพรางอ่ะ
ตัว M4
ตัวโฟกับตัวพรางอ่ะ
Engaging the enemies. Enemy down.
ไป
ลงไปเดี๋ยวแตก
Enemy eliminated.
ล่วงล่วงอีกหนึ่ง
แตกหนึ่ง เขาต้องเข้าใช่ไหมวิ่งเข้าแล้ววิ่งเข้าแล้ว
เจอไอ้สามสาม
ก็แตก
แมนกล่าวว่า100 นัดไป เขาเข้าไปหา ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนบ้องแม่งไม่ตายอ่ะ
Your teammate has been killed.
Enemy down. Enemy eliminated.
อือหือนั่นแหละ
เหลือตัวเดียวแล้ว
สุดท้ายแล้วพี่
มาแล้วมาแล้ว อีกตัวเดียวอยู่ข้างนอกอ่ะ
อยู่ข้างรถนี่พี่อยู่ข้างรถแตก หมด
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
Get the dog tag.
นี่อยู่ข้างบนนี่
อยู่พี่อยู่
วิ่งอยู่วิ่งอยู่มอส
ไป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 
ตัวเดียวเลยพี่
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ยัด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 มันยัดมัน
Enemy down.
ใช่
Enemy eliminated.
ตายเลย
ตายหรือเปล่า
Get the dog tag.
ดาว
ลงไปข้างล่างนะตัวหนึ่ง
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives.
นี่ใช้ชาร์จสกิลไอ้นี่
ทีอาร์ กด
Trap deployed.
ยังไงวะ
เหลือตัวเดียวแล้วหน้าพี่ มันจะมาชุบเพื่อนนะ
Don't give up. You can still return to the battle.
เดี๋ยวผมขึ้นไปพี่
โดดลงไปแล้ว
ยังชุบเพื่อนอยู่ข้างหลัง
ไม่วะ
ไม่ลงพี่อยู่ข้างหลังหลังเสาขวาพี่
อยู่ข้างหลังหน้าข้างหน้าเลย
ข้างหน้า
ที่หมายจ้อง
เออนั่นแหละ
ปาระเบิด
หาไม่เจอ
คนเดียวสองคนสามคน
เต็มเลย
Be careful.
ตีเซนซี่โดนแม่นโดน
Enemy down.
มีตัวนึงพี่
หมดตี้
Trap deployed.
Reloading.
โอ้โหคนเดียว
Airdrop.
The airdrop is coming.
พี่เขาเปิดร่างทองนะ
อ้าวเขาไม่ยอมโดดลงไง
Half of the teams are eliminated.
เขานั่ง บนฮอคิดว่าเขายิงได้ไง พี่ก็รัวเลย100 นัด
Airdrop has been delivered. The revived.
น่ารัก น่ารัก
จะต้องเอารถเอาอะไรมารับ
รถมาแล้วพี่เอารถเข้าแล้ว
เรียบร้อย
Chip terminal is almost ready.
ตี้จ้ะ
Airdrop has been delivered.
อุ้ยอุ้ยโดนไป100
ใช่พี่
อุ้ยโดนไป100หายเลยหายไปไหนวะ
เอามาแล้วชัก
โดดมาแล้ว
โดดแก๊สเลย รอเท่
ไอ้เชื่อไม่ไอ้ที่ไกลเกินแต่ เจ็บนะเจ็บแล้วนะเจ็บแล้วนะ
Your teammate has been killed. Get the dog tag and help them return to the battle.
โดนไปแล้ว60 อยู่
Chip terminal is almost ready.
ข้างในแตก หมดตี้
Changing mag. Cover me.
The safe zone.
อืม airdrop
โอเคไม่ drop แล้วพี่
เขาอยู่ตรง airdrop นั่นแหละเขาอยู่บนเขาได้เปรียบกว่า ลังมีวิ่งขึ้นมา ล้มหนึ่ง ล้มอีกหนึ่ง อ๋อ โทษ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 
โอ้ยเขายิงผมอยู่ เหลือตัวเดียวพี่เหลือตัวเดียว
เรียบร้อย
หมดแล้ว
เขาคงงงอ่ะไอ้นี่มันเกิดไปไงวะ <laughs>
เดี๋ยวว่า